สวัสดีครับโด Boat UsedCar ครับ วันนี้มานำเสนอรถไฟฟ้านะครับ ORA GOODCAT ครับผม คันนี้ไมล์น้อยนะครับ ไมล์น้อยไมล์แค่หลักหมื่นเท่านั้นเองครับผม นะครับเกรด A ด้วยนะครับ ให้ดูภายนอกกันก่อนนะครับ นี่คือรถสตาร์ทเครื่องไว้อยู่นะฮะ นี่นะครับ เครื่องเขาสตาร์ทเครื่องไว้อยู่ มีไฟติดตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ รถเช่านะครับ ไมล์น้อย ตัวนี้ตัวรองท็อปนะครับผมดูจากรอยล้อแม็กนะ ครับ เครื่อง 400 ครับผม นะครับ นี่ลอกลายไว้นะครับ ไปดูกันคร่าวๆกันก่อนนะครับ มาจากค่าย GWM Great Wall Motor ครับ นะครับ นี่ครับสีดำครับ นานๆทีจะเข้ามาทีนะครับ ORA GOODCAT นะฮะ นี่ครับ สวยครับผม เดี๋ยวเราดูภายในกันนะครับ ครับ รถไฟฟ้า นะครับเบาะผ้าครับผม นี่ครับดูภายในครับ เห็นไหมฮะเครื่องยนต์เงียบเลยครับผม ครับ ไม่มีอะไรที่ น่าติเลยนะครับ ดูเลขไมล์สิครับไมล์40,000นี่เองครับผม นี่ครับนี่เราปิดประตูปุ๊บมันก็จะปิดไว้ เห็นไหมฮะ แบตเตอรี่วิ่งได้ประมาณ229กิโลครับผม นะครับ ใช่ชาร์จไฟได้ตามปกติ ที่สำคัญตรงนี้ครับเห็นนะฮะ เล่นวิทยุได้ครับรวมถึงแผนที่ด้วยนะฮะ ดูใกล้ๆครับแผนที่ นี่ครับว่าเราอยู่ที่ไหน นะครับ เหมาะกับวิ่งไปใช้งานในกรุงเทพเลยนะครับ นี่นะครับราคาน่าจะ400,000 กว่าบาทนะครับผม เดี๋ยวถ้าใครอยากรู้ราคาที่น่าชัดนะครับเดี๋ยว สอบถามผมมาได้อีกครั้งหนึ่งหรือเข้าเว็บไซต์ ประมูลรถ .com ก็ได้ครับ นะครับราคารอก่อนครับราคาเขามีปรับลงอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่รุ่นนี้มีมา2คันนะครับสีขาวด้วยคันหนึ่งนะครับเกรด A ทั้งคู่นะครับ นี่ครับเครื่องยนต์เงียบมากครับ นี่ฮะเบาะผ้าครับผม เห็นไหมครับภายใน นะครับจาก Great Wall Motor นะครับส่วนนี้ นะครับ กำลังไฟใช้ได้นะครับ ให้เปิดดูเครื่องยนต์กันก่อนนะครับ นี่นะครับเครื่องยนต์ คันนี้ผมไม่ต้องไปเก็บงานเลยนะครับ นี่ครับผม นี่ครับผมเครื่องยนต์นี่แบตเตอรี่ 12 โวลต์จะไฟเลี้ยงก็ตามปกติครับ เวลาแบตเตอรี่หมดนะครับแบตเตอรี่เป็นหมดก็เปลี่ยนแบตธรรมดาครับ ใช้นะครับเป็นตัวที่จ่ายไฟ ครับ ตรงนี้คือระบบไฟฟ้าครับผมเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่ครับระบบเครื่องครับเห็นไหมฮะ ต่างตรงที่รถก็ใช้ไฟฟ้า นะครับดูฝากระโปรงสิครับ เดิมๆเลยนะครับ ใช่รุ่นนี้ครับไม่มียางอะไหล่มาให้นะครับ ต้องบอกไว้เลยนะครับ ครับตอนนั้นต้องหายางอะไหล่สำรองไว้เองนะครับผม นะครับนี่ครับภายใน เครื่องให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งครับผม สวยเลยครับภายในเครื่องนะครับ ORA GOODCAT อยู่ลำดับไหนเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะถ่ายให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งว่าอยู่ลำดับที่ ไหนแต่ที่รู้ อยู่ใน 1-50 คนแรกอยู่แล้วครับ นะครับนี่ครับ ORA GOODCAT นะครับจำกทไว้ได้เลยนะครับผม ขออนุญาตถ่ายเห็นกทรถนะครับผม นะครับเผื่อใครสนใจนะครับ จะซื้อไปใช้เองจะซื้อไปขายต่อก็ได้ครับ ครับ ORA GOODCAT รุ่นนี้ นะครับ ไมล์เพียง 40,000 นั่นเองครับผม ฉะนั้น เหมาะกับวิ่งในกรุงเทพนะครับผมและในปริมณฑลนะครับ นะครับวันนี้ผมโบ๊ทยุทธาต้องไปก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ามีรถสวยๆผมมานำเสนอให้ชมกันอีกนะครับ แล้วมาติชมกันได้เลยนะครับผม พูดเร็วไปภาพเร็วไปอะไรอย่างเงี้ยฮะเดี๋ยว ติชมมาได้ครับผมได้นำแก้ไขนะครับ วันนี้โบ๊ทยูคาไปก่อนนะครับขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ